สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องพังอันดาพายนพเก้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้แม่แม่มาดูนะคะ มาดูความดื้อความซนของเด็กอ้วนนะคะ เนี่ย โอ้โอ้โอ้แตกไหมอ้วน อ้วนแตกยังอ้วน โอ้ดูแล้วเตะขาหลังด้วยนะคะ แม่แม่ ดู โอ้โห ความซนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ กินอิ่มแล้วก็ มีแรงเตะลูกบอลอู้อู้อู้ดูนางทำอู้ อู้อู้เหยียบแตกแตกแตกอู้อู้อ้วนอ้วนเบาๆอ้วน โอ้ นักกีฬาทีมชาติเลยนะคะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ อ้วนเตะแล้วอ้วนเตะแล้ว อุ้ยแตกไหมอ้วนแน่แน่แน่ ดูนะคะดูดูดู ดูดูอ้วนทำ โอ้โอ้ โอ้ย เตะขาหลัง เตะ เตะ เฮ้ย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  เล่นแรงไปไหมหนูอ่ะ เฮ้ยเตะเตะก่อน ดูแม่แม่ดูนะคะแม่แม่ดู โอ้โอ้โอ้ดูอ้วนทำ โอ้ โอ้ ของเล่นชิ้นใหม่นี้ คุณตาเก็บให้แล้วนะคะ <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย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  อ้วนคิดว่าอะไรอ้วน แรงเยอะนะเราเนี่ย คุณตาโยนให้ละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย ดูอ้วนทำนะคะแม่แม่ ดูอ้วนทำ ดูอ้วนทำ แตกอ้วน เก็บมา โอ้ขาหลังก็มีนะคะ โอ้ยกแข้งยกขานะคะเนี่ย ไม่เป็นกุลสตรีเลยอ้วน ดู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  ดูแม่แม่ดูความดื้อความซนขนาดไหนดูค่ะ โอ้ดูขาหมู เตะขาหลังก็มีค่ะนี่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 อ้วนได้ทำเนี่ย นี่ โชว์แม่แม่เลยนะคะเตะขาหลังเลยอู้ <laughs> อืมมีการไปอ้อนแม่ด้วยนะคะ โอ้ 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 เตะขาหลังเลย อ้วนไม่สนใจโลกเลยนะคะ นี่ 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 โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ โอ้ แตกอ้วน เออ โอ้ ดูสังเกตเสียงบ้าน บ้านจะพังแล้วอ้วน เตะฟุตบอลยังไงบ้านจะพังแล้วเนี่ย โอ้ย ดูเหยียบ ดูเหยียบนะคะ แม่แม่ดู พัง พัง แตก ลูกบอลนี้ก็ทนจังเลย โอ้ เฮ้ย เหนื่อยยัง หืม เหนื่อยยัง เหนื่อยแล้วนะคะ เหนื่อยแล้ว เด็กอ้วนเหนื่อยแล้วนะคะ ไป ไปเอามาเล่นอีกไป ไป อุ้ย เหนื่อยแล้วนะคะ เหนื่อยแล้ว โอ้ เหนื่อยแล้วนะคะ แม่แม่เหนื่อยแล้ว อ้วนเหนื่อยแล้ว ออกกำลังกายลดหุ่นนะคะ เนี่ย ลดหุ่น ลดหุ่นจริงๆนะคะแม่ อ้วนจะลดหุ่นจ้า แม่แม่ หุ่นเริ่ม firm แล้วค่ะ หุ่นเริ่ม firm แล้ว โอ้ย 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 ดูดู ดู นี่ นี่ ดูอ้วนทำ เล่นแบบโลกไม่จำเลยนะคะเนี่ย โอ้ย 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 ดู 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 <laughs> เล่นแบบโลกไม่จำเลย แตกไหมอ้วนแตกไหม โอ้โอ้ <laughs> แล้วเหยียบไว้มันจะเตะยังไงล่ะ แน่ ดู ดู ดูแม่แม่ดู เออ อุ้ย ชุดบาสด้วยค่ะ ชุดบาส อ่ะ ชุดบาส อุ้ย อืม โอ้ อืม ชุดบาสด้วยนะคะ ชุดบาสด้วย ดูดู นี่ นี่ ไม่ใช่ของกิน ไม่ใช่ของกินอ้วน ดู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  นอน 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 โอ้โห สงสารลูกบอลจังเลย โอ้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  ดูดูดูเด็กอ้วน เด็กอ้วน โอ้โอ้โอ้กัดแล้วนะคะ กัดแล้ว อ้วนเอ้ย มันไม่ใช่ของกิน โอ้โอ้ โอ้ โอ้ แรงเยอะแท้ ฮะ แรงเยอะแท้ ตาแผนกเก็บลูกบอลนะคะ คุณตาแผนกเก็บลูกบอล วาย พังหมดเลย ดูดูดู อ้วนเอ้ย อะไรมันก็ไม่เหลือหรอกอ้วน ถ้าลูกเล่นขนาดนี้แล้วน่ะ อุ้ย อุ้ย สงสารลูกบอลจังเลย ดู ดูนะคะ แม่แม่ดู ดูนะคะ อุ้ย เอ้ย พัง พัง แตกจ้อย นู่ โอ้ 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 แตกแล้ว <laughs> แตกแล้วนะคะ แตกแล้ว ลูกบอลแตกแล้ว โอ้ย พังจ้อย อ้วนเอ้ย ได้อะไรเล่นเนี่ย อืม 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 แม่แม่ซื้อส่งมาให้หนูใหม่ได้ไหม ดูดูพังแล้ว พังแล้ว อืม ดู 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 โอ้ นักกีฬาเล่นยังไงจนบอลแตกเนี่ย โอ้ อุ้ย แตกแล้วอ้วน <laughs> แตกแล้ว แตกแล้วค่ะแม่แม่เอ้ย ดู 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 นู่ อุ้ย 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 เป็นชิ้นแล้วนะคะ เป็นสองชิ้นแล้วค่ะ ดูอ้วนทำ ดูดู อุ้ย มันใช่ที่ไหนแล้วเนี่ยหนูเป็นผู้หญิงนะ โอ้โหรุนแรงมากเลยนะคะแม่ดูแตก ดูเด็กอ้วนทำนะคะ แตกเป็นสองชิ้นสองท่อนเลยค่ะ เหนื่อยแล้วสิ ไม่ใช่นมน่ะ นมอยู่นู่น เหนื่อยแล้วก็จะกินนะคะเหนื่อยแล้วก็จะกินนะคะ ดูดูนั่งโชว์นะคะนั่งโชว์ นั่งโชว์อ้วนทำอะไร โอ้ยแตกแล้วไปเอาที่ไหนอีกอ้วนเอ้ย แม่ไม่มีมาให้เล่นอีกแล้วหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวแม่ควานจะถ่ายคลิปเด็กอ้วนมาให้ดูอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะช่องพังอันดาพายนพเก้านะคะติดตามน้องได้นะคะอ้วนเอ้ยมันไม่ใช่ของกินลูก สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเนื่องจากลูกบอลแตกนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะดูอิ่มแล้วก็กินนะคะ สวัสดีค่ะ